นี่คือวัดช้างให้ที่มีความเก่าแก่มากว่า สามร้อย ปี ถือเป็นวัดต้นตำรับของหลวงพ่อทวด เพราะท่านเป็นเจ้าอาวาสองค์แรกของวัด และอัฐิของท่านก็ถูกบรรจุไว้ที่วัดแห่งนี้ วัดช้างให้จึงกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยว และเป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์ของจังหวัดปัตตานี ที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามากราบสักการะหลวงพ่อทวดอย่างไม่ขาดสาย วัดช้างให้ตั้งอยู่ที่ตำบลควนโนรี อำเภอโคกโพธิ์ จังหวัดปัตตานี อยู่ติดกับทางรถไฟสถานีวัดช้างให้ ด้านหน้าวัดจะมีสถูปหรือมณฑปบรรจุอัฐิหลวงพ่อทวด ซึ่งอยู่ใกล้กับเขตพัทธสีมาที่ชาวบ้านเรียกว่าเขื่อนหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืด มีรูปปั้นช้างหันหน้าเข้าหามณฑปทั้งสองข้าง ถือเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของชาวจังหวัดปัตตานีและใกล้เคียง มีผู้คนพากันไปบนบานณที่สถูปแห่งนี้ เมื่อเดินเข้ามาภายในบริเวณวัดจะพบกับซุ้มประตูทางเข้าโดดเด่นสวยงาม ภายในวัดเป็นที่ตั้งของวิหารหลวงพ่อทวด อุโบสถและตรงกลางเป็นเจดีย์สูงนั้น คือวิหารพระครูวิสัยโสพล หรือจะเรียกว่าวิหารยอดก็ได้ เป็นสถาปัตยกรรมแบบอาคารทรงไทยประยุกต์ ฐานบนของวิหารเป็นที่ประดิษฐานพระเจดีย์ทรงลังกาองค์ใหญ่ และเจดีย์บริวาร หลังคาวิหารประกอบเครื่องยอดชนิดยอดทรงมณฑปแบบไทย ต่อเชื่อมด้วยวิหารทั้งด้านหน้าและด้านหลัง วิหารสมเด็จหลวงพ่อทวดเป็นวิหารที่ประดิษฐานรูปเหมือนของหลวงพ่อทวด ซึ่งมีขนาดเท่าองค์จริง รูปแบบการก่อสร้างเป็นแบบก่ออิฐถือปูนทรงไทยสวยงาม ลักษณะของพระอุโบสถหลังนี้เป็นอาคารทรงไทย ก่ออิฐถือปูน หลังคาเครื่องไม้มุงกระเบื้องลดชั้นสามชั้น มีนักท่องเที่ยวทั้งในและนอกพื้นที่หลั่งไหลเข้ามาสักการะหลวงปู่ทวดณวัดช้างให้แห่งนี้ มาถึงปัตตานี ดินแดนแห่งปลายด้ามขวานแล้ว ห้ามพลาดที่จะขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลกับชีวิต